กับสำหรับการที่ใช้ Mac mini M4 นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่า M4 Pro นะครับ หลายคนอาจจะต้องการตัวกระเป๋านะครับกรณีเราเคยแนะนำตัวกระเป๋าใบใหญ่ไปแล้วสำหรับใส่ Mac mini M4 แล้วก็ Magic Keyboard นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ สำหรับคนที่ใช้ตัว Trackpad ก็โอเคดีเลยนะครับ น่าสนใจนะครับ ครับ และดีไซน์ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ในแพ็กเกจก็มี มาเป็นกล่องราคานี้เลยนะครับ ด้านล่างด้านบนนะครับ มีสีอื่นด้วยนะครับ แต่เราเลือกเป็นสีเทานะครับ มีที่หิ้วนะครับ มีซิปแบบเดียวกันนะครับ ตัวนี้ของ Hagibis นะครับเช่นเดียวกันนะครับ แกะมานะครับ ด้านในก็จะมี ช่องสลับใส่ Mac mini M4 นะครับ นี่ครับ แบบนี้นะพกพาง่ายนะครับ นะครับสะดวกดีนะครับ นี่ครับบางคนมี Magic Trackpad นะครับก็ใส่ได้นะครับ ก็อุปกรณ์เสริมต่างๆ SD card ต่างๆ ตัวนี้ก็ใส่ตัว สายว่าอะแดปเตอร์ต่างๆได้ด้วยนะครับ นี่ครับแค่นี้นะครับ สับสายพกพาก็สะดวกมากๆนะครับ ของแบรนด์ Hagibis นะครับเพื่อนๆสนใจดูในตะกร้าที่ขึ้นใน วิดีโอตอนนี้ได้นะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นนะครับ